เปิดแสงเร็ว มีกล้องสดก็สด
เต้นมากมากแล้วอยู่ น่าจะไม่ไม่น่าจะไม่เข้ามาดู ทันค่ะ ไป หาจนเจอเนาะ
พิมพ์ชื่อก็คือ แต่งนะ
อิ่มไหมล่ะ
อิ่มแล้วกินเยอะมากกว่านี้
โอ๊ยลืมล็อกนึกว่ามันล็อกจากของ
นี่ไลฟ์สดเหรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
YouTube เหรอ
ยูทูบ
ตาเป็นอะไรอ่ะ
ว้ายหนาก็เป็นจังซี่
เอา
ตาเป็นอะไร
ฮะ
สวัสดีไม่หักคอนเทนต์เลยครับ
หัวตาฝั่งนี้
บ้านไหนแต่งทางนี้บอก บ้านไหนใส่อัน อันเหลี่ยมๆอยู่
หัวตาข้างในนะครับ
นี่
ข้างใน
ในลูกตาใช่ไหม
ใช่
เป็นตอเหนือ
อ๋อ
ฮะ
ไม่ได้ลืม
นี่ตรงไหนประถาดค่ะ
อืมบอกให้เรา
อันนี้ก็ว่าโพสต์ออกนะสู
ฮะ
กดเอาได้อยุติเขาเว่า
โพสต์ออกได้
เขา
ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้
เขาบ่นอยู่
เขาปวดได้ถามแล้วพี่ก็ยังปวดออก
เอา
ปวดออกเลย
เออ อืมโอ้ ดีไหมแม่ครับ ยังเป็นยัง
เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับโครงข้างบน อันนี้มันเป็นแค่ทางเดินเฉย
เขายึดเลย
ๆฮะ
เลย
โอ้ยแง่หมดแล้วมั้ง
ตั้งมือเขาก็มาปลดออกจนตัว
เออ
หาเหล็กมาใส่
เอาออกเลย
เออน่ะโล่งชิบหาย
อีพีทมันชอบเดินชน
สวัสดีครับ ก็เอา
เสื้ออีดอกแห้งเพอเลยอยู่
เอาเอาตัวนี้เดี๋ยว แต่งหน้ามันสีนั่น
ข้าวอยู่ กินข้าวอยู่
เอาวันนี้เต้นสวยค่ะนะในจีบี
เอาไปตั้งเหรอ
มันไม่สวยไง มันทำได้ข้างเดียวอีกข้างเดียวทำไม่ได้ มันเหมือนลิงบาบูน
ได้
ฮะ
อะไรวะเมื่อกี้จะทำอะไรนะเนี่ยลืมแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ ขอบคุณครับแม่ ได้อะไรนะ
ได้เดินแม่แม่วันนี้อ่ะ เมื่อคืนได้กี่ไม้
เขาทำอะไรกินนะ
ถามอีมอสสิเดี๋ยวก็นอน
ฮะ
เขาทำอะไรกินนะ ต้มเหรอ
ต้มไก่ เออต้มต้มไก่เหรอต้มต้มไก่
เหมือนต้มยำ เมนูไก่ แล้วก็ลาบลาบไก่
รับไก่หนู
ไม่เมื่อกี้เอาคอนแทคออกมาทำไมวะ
มีเป็นไก่
สวัสดีแม่แม่ทั้งสี่สิบสามคนค่ะ
เหม็นเลยนะวะ โอ้ยไวจังคนเข้ามาเยอะโง่
กินข้าวน้ำกันเด้อครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้เอาคอน
เหม็นอะไรเน่าอ่ะ
แม่มันรีบเปิดกินหรอ
อ่า เมื่อกี้เอาคอนแทคออกมาแล้วไม่ใช่หรอไปไหนแล้ว
ไว้ไหน
เมื่อกี้กูก็ถือออกมาแล้วนะ
เหม็นจริงนะเนี่ย
อิ่มละไปกินข้าวไปน้ำเปล่า เหม็นน่ะ ไปแต่งหน้ากัน น้องก็ไลฟ์นะ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทุกคนเลย นะครับ โอ๊ยตาย
ไม่ไม่ไม่เห็นก็ไม่ไม่ไม่ออกมาอุ้ย ของย่าลุงกระจกย่าลุงหรือเปล่าก็ สวัสดีแม่แม่ทั้งเจ็ดสิบหกคนครับโอ้โหไม่ว่า น้องไอ้นะแต่ว่า แม่แม่เข้ามาดูเยอะมากปกติถ้าน้องไลฟ์แม่แม่จะเข้ามาดูหน่อย
ขอบคุณค่ะ
กินให้เลยนะคะกับข้าวน่ากินมากค่ะขอบคุณครับ
ยายเพลินเข้ามาดูสวัสดียายเพลิน สวัสดีคุณยายเพลินด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ ตอนนี้ ชาดา พัดลมมาแล้ว เย็นมาก ตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้าเพราะว่า จะเปิดงาน
มีแตงโมด้วย แตงโมอร่อยอ่ะ แม่แม่กินข้าวกันหรือยังครับ
วันนี้รู้สึกอโรมาเทอราพีสุดๆเพราะว่าร้อนมากแต่ก็ยังมีพัดลมยายเพลินที่ช่วย
วันนี้ร้อนมากอ่ะ
เอาว่าไงครับ บอสซิลไปลงไปไหนตำรวจเดี๋ยวรอสาย เอ อาร์ ไปก่อน ไปเลย
วันนี้ก็เป็นคนปลูกตีมากางเต็นท์นะทุกคนรู้สึกภูมิใจมาก
ก็ปกติแล้ว กินแล้วค่ะสามทุ่มกว่าแล้ว อ๋อ
เวลาก็ถือว่าต่างกันไม่เยอะเลย เนาะ
เร็ว เร็วกว่าหนึ่งชั่วโมง
ปิดครับปิดเนี่ย ไปตามใจพอ
พี่แบงค์มาแล้วนะ
เท่าไหร่เอ่ยนักเรียน
โอเคไหม
อะไร
นี่ไง
นักบาท
เดี๋ยวรวมๆให้ได้สุด
แสดง
คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงเนาะ อืมเดี๋ยวนี้น่ะ ส่วนมากก็มีแต่ไลฟ์ เอ้ยพี่แบงค์ไปตัดผมมาใหม่หรอ ฮะ แต่คนบอกคนอื่นนะว่าไม่ มันไม่ มันก็ไม่ค่อยโอเค แต่ตัวเองไปตัด
สวัสดีแม่ๆทั้งร้อยคนด้วยนะคะ
เริ่มแรก
สอเขียนคิ้วสีเขียวสีดำไปหลังสีเขียว
หนึ่ง
ภาษาปาเมียของอาย
สอง
ภาษาปาเมียของอาย ทั้งหัวใจน้องสิเป็นคนเบิ่ง อย่าแบ่งครึ่งผู้นั้นผู้นี้ ผู้นี้และผู้นี้ผู้นี้เป็นดีแท้บ่าวพี่ชายไปเว้าใส่ว่าน้องเป็นคนบ้า
นี่ไง
ฮะ เจ้า เดี๋ยวนะ นี่เราทำอะไรเนี่ย
สี่
สวัสดีแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ
หนึ่งสองสามสี่
แลกเงินอะไร
ไป ไปคุยกับแกไป
ฮะ
ไปคุยกับแกไป
แลกเงินอะไร
พี่แบงค์มีเงินสดพันหนึ่งไหม
แลกเงินอะไร
พอพอ
พันหนึ่ง
แลกเงินอย่าง
ไม่ กล้ามันเบิกตังค์แล้วมันไม่มีบัญชีไง พี่แม่ฉันโทรมานั่นน่ะ
พอพอพอเขาครับ
เอฟเอาสแกนมาไหม
ตีออกทางใต้ แล้วก็ใช้ไฟพี่บาท
เลขค่ะ ศูนย์เก้าสอง แปดสี่ศูนย์ สี่เก้าห้า อภิวัตนะ พี่พี่เอฟเรียบร้อย ขอบคุณครับ ไหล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  เหม็นน่ะ เหม็นอะไรเน่าอ่ะ
ฮะ
ขอกระจกนี่เห็นว่า
แป๊บหนึ่งนะอย่าเด้อแป๊บเดียว
ย่าจะใช้น่ะเร็วๆ ไปในเด้อ พ่อหนอ
อายา ใส่กระทงเขาใส่ได้เลย
ว่าฉันฝากกับพี่ต่อนะ ค่ะพี่ต่อ ว่าเก็บลงลังแล้วเธอเอาลังไปก่อน เลือกไปเนี่ยนะ
เดี๋ยว ได้ปะ ฮะ อะแดปเตอร์ไหม
นำนำส่ง
เปลี่ยนครับ
ลงกรด้วยใจว่าจ้า
ได้ปะ ฮะ ได้
สู้ๆนะคะ ขอบคุณครับ
ชนะเขียวพอดี ขอบคุณค่ะขอบคุณเยอะๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้พวกขา
เนี่ยเบอร์อาจารย์ครับ
อืม ไทย
เบอร์อาจารย์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว กีตาร์ครับ
เลือกให้แล้วกางเกงซ้ายสีดำแต่ไม่เอา
ผล
เธอเอาสีน้ำเงินไงในมือเธอน่ะ ก็ใช่ไงมันมีสีดำอีกอันหนึ่งเป็นดำล้วนเลย เข้าไปดูในแชทเข้าไปดูในแชทมันอยู่คู่กับเสื้อแล้วพี่ว่าเอาขาวดำฮะ มันยาวไง ตัวสั้นไม่มีอ่ะตัวละร้อยเลยนะ
เอาอย่างที่เดียว
แม่ของหนูนะสีขาวกับสีดำอ่ะ สวยไหม สองตัวไงขาไง โอ้ย
คีย์บอร์ด
เสื้อก็ตัวละร้อยอ่ะอันนั้นร้อยห้าสิบอ่ะ
สองครับ
มันก็ไม่ยาวหรอก จะไปใส่ใส่กับอะไร ก็ใส่เล่นไง
ที่จะใส่ขึ้นฉากนั่นน่ะ
สองบ่เขาครับ
ใช่ไหม อ่ะ พี่แบงก์ก็พันหัวกางเกงขึ้นไง
ไม่ มันดึงขึ้นได้ มันยืดไง ข้างล่างมันกว้างอยู่ มันยาว ลงไรปะจะกินอันนั้นน่ะ อะไรนะ สี่
ฮะ
สี่ร้อย
เอาไปแม่เสือน่ะ
โอ้ย แล้วก็มาเอาถุงมาแล้วก็ทิ้งเสื้อเขาเดินแล้วกันเนาะ พี่แบงค์น่ะ อืม
มีถุงเปล่าบ่หน่อย
ทำไมหรอ
เอามาให้พี่ยาหน่อย
ไม่มี
มาหน่อยเด้อ
ขอกับพี่หวาน พี่หวานเต็มมีถุงเยอะแยะ
เครื่องเป่าครับ
ถุงยางอนามัย ใช่ไหม
หืม
ยางอนามัยไม่ใช่ถุงนั้น พวกทหารฝรั่ง
เรียบเลยล่ะ
อ่ะ
เรียบเลย ตัด มัคคาร่า
เครื่องเป่า แต่ตอนโอเค ได้ปะ โอเคครับ แต่ไปตีโอเคครับ แต่เจโอเคครับ เซนเนอร์โอเคครับ นักเรียนพวกเขาครับ คอมโบโอเคครับ
โอ้ย
เอา ที่ราศีบอก
อ่ะด่วนๆนะครับ ทางหมู่บ้านกิจกรรม ต้องยังเดี่ยวคนเขาครับ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
อุ้ยสเปรย์บอ
ขออนุญาตทดสอบระบบเสียงนะครับ test sound ดนตรี
โอเคครับเดี๋ยว
ใส่เลยเหรอ
อะไร
ใส่เลยเหรอ
เอาพี่เราถึงจะให้ประกอบดีเพลงเขาไว้กับสู่ภายในนะครับ ตอนนี้อุ๊งอิงออกแล้ว
เยี่ยม
ขออนุญาต test sound ดนตรีครับ ไม่ทราบว่าน้องเตยอยู่ไหนนะครับ ที่มาสมัครประจำหัวค่ำนะครับมาทดลองเสียงดูลูก
มีแต่น้องหวานนี่แหละค่ะตอนนี้เอาก้อนบอ
โอ้ย ธนาธรใช่ไหม
ไม่ มีแต่น้องหวานละตอนนี้เอาก้อนบอ
อ่ะ ไปเอา
ผลงานเพลงจ้ะ
เนี่ยหวานอย่าบอกว่าจะเสียงคือเป็ด
มาไปสอบเพลงไกลนั่น
อุ้ย
เอาได้ เออ ว่าเล่นซื่อๆว่าซั่น
เป๊กกาบกาบดู
อ่าเยาวนาเจ้าแข็งถือกูเด้อ
เอา
น้ำตอนนี้ไปเนี่ย
ลงไลน์แล้วนะ ฉันจะลงไลน์แล้วนะ อืม
เออเดี๋ยวเพราะว่ามัน
ติด เดี๋ยวตีกับโก้ขอตัวไป
ดำดง
เตรียมตัวก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับพัดลม
จาก
จากยายเพลินฮ่องกง ขอบคุณมากๆทำให้ตีกับโก้หายร้อน เพราะมีพัดลมที่คนยายซื้อให้ มาลัยน้ำใจแล้วก็ ทุกๆอย่างกำลังใจเอ่ย ขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กสองคนนี้ตลอดมา
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอให้รักแบบนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณมากเลยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตีรีบวิสัย